หุย เลิศต้องตำต้องเอฟถูกใจแรงมาก อันนี้สวยมาก อันนี้ควรมีรู้เลยว่าติดออกมาปัง คนเดียวกันหรือเปล่าว่าไป เป็นของ top ๆในญี่ปุ่นที่ต้องซื้อกลับบ้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาแล้วกับคลิป UNBOX แต่ว่ารอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าใครที่เป็นสายช็อปพวกแบบสกินแคร์หรือว่าเมคอัพจากญี่ปุ่นนะบอกเลยว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าของที่บิงจะมา UNBOX เนี่ยส่งตรงจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของญี่ปุ่น เอาตรงๆนะ คือไม่ได้ไปญี่ปุ่นมาแบบกี่ปีแล้ววะสองปีล่าสุดคือตอนไปโอซาก้าที่พาไปช็อปดองกี้เป็นอีกประเทศที่ช้อปปิ้งมันมาก แล้วก็ยังเป็นประเทศที่ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดเร็วๆนี้ คืออย่างเกาหลีอะไรเงี้ย คือยังหาช็อปง่ายไง แต่ของญี่ปุ่นนะบางอันคือมันหายากมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะของที่บิงจะมา UNBOX เนี่ยบอกเลยว่าใครสายช็อปพลาดไม่ได้ กล่องนี้นะคะจากเว็บชื่อว่า Rakuten นะคะ คือเว็บนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ Global Brand Shopping Online เป็นช้อปปิ้งออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น คือเขารวมของฮิตหรือว่าของญี่ปุ่นนะที่หลากหลายมากๆไว้ในเว็บเดียว คือถ้าเข้าไปในหน้าเว็บไซต์จะเห็นเลยว่ามีของให้ช็อปเยอะมากๆ แล้วก็หลายหมวดมากๆ เราเลือกจากหมวด best seller ต่างๆนะคะ ก็มีของน่าใช้เยอะมาก ทั้งที่เคยได้ยินมาหรือว่าอยากได้มานานแล้ว ขั้นตอนสั่งเนี่ยไม่ยากเลย ก็คือหนึ่งเนี่ยกดเลือกสินค้าที่ต้องการนะคะ เราก็กดไปที่ตะกร้าค่ะสองกรอกรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินก็เป็นพวก credit card ค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ เลือกการส่งเวลาจัดส่งตามที่เราต้องการ แล้วก็สี่กดขั้นตอนสั่งซื้อไปเรื่อยๆ จนได้รับการ confirm จากอีเมล แล้วก็ต่อไปก็คือรอรับของที่บ้านได้เลยค่ะ คือวิธีการช็อปเนี่ยก็คือไม่ยากนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือใช้เวลารอของเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถือว่าส่งตรงจากญี่ปุ่นจริงๆ แล้วของที่ได้คือตรงปกแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าแท้แน่นอน ก็เดี๋ยวได้อะไรบ้าง เริ่มเลยเฮ้ยคือบิงว่าบิงเลือกมาเยอะมากอะเฮ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บิงสั่งมาเยอะมากแล้วอยากป้ายยาคือขนตาปลอม ขนตาปลอมญี่ปุ่นคือสวยมาก คือเกาหลีก็ไม่เท่า คือต้องญี่ปุ่นเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นแพ็ค คือช่วงเนี้ยเป็นคนที่ชอบติดขนตาปลอมมากๆนะคะ แล้วบิงก็ชอบติดขนตาปลอมญี่ปุ่น เพราะว่ามันเบาแล้วมันเก็บไว้ใช้ได้หลายรอบ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเป็นขนตาที่ใช้แล้วธรรมชาติด้วย ซึ่งยี่ห้อที่บิงชอบซื้อนะก็คือของ D UP จริงๆอะของ D UP อะเขาก็จะมีขายในไทยก็มีขายเหมือนกัน แต่ว่าทีเนี้ยรุ่นมันยังไม่เยอะ คืออันเนี้ยในเว็บอะมีให้เลือกแบบทุกแบบ คือถ้าพูดถึงของ D UP อะความดีงามคือขนตาเขาจะเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งในกล่องนึงอะมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองคู่ เวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ ก็คือใช้เสร็จแล้วก็ดึงกาวออกแล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อได้เรื่อยๆ มันจะได้แบบไม่เปลือง อย่างอันเนี้ยเป็นอันที่บิงชอบที่สุดนะคะ จะเป็นรุ่น Sweet อันเนี้ยติดหลายลุคมากๆ ตอนแต่งหน้าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ามีลุคไหนบ้างที่ใช้ ปกติถ้าบิงติดอะบิงจะติดแบบทั้งอันเลย เพราะว่ามันนัวแล้วก็มันไม่เหมือนขนตาฝรั่งหรือว่าขนตาไทยที่บางอันคือมันเยอะเกินไป อันเนี้ยมันจะเน้นความ ฟุ้งๆ แล้วก็ดูธรรมชาตินะคะอุ้ยอันนี้รุ่นใหม่คืออันนี้ตอนนั้นถ้าไปญี่ปุ่นยังไม่เคยเห็นเลยมั้ง น่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาเลยก็คือ natural กับรุ่น sexy แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบสั้นถูกใจแรงมากสำหรับคนที่เป็นสาวตาเล็กแบบเรา คือบางทีเราซื้อขนตามาเราต้องตัดแบ่งหรือว่าตัดครึ่ง ซึ่งบางทีมันก็พังหรือบางทีมันก็เสียดายเนาะ คือบิงชอบเพราะว่าเขาทำไซส์แบบนี้มา มันจะสั้น ถ้าสมมติเทียบกับรุ่น Sweet เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นรุ่นแบบปกติ อันนี้ข้อดีคือเวลาติดอ่ะมันจะเนียนมากๆนะ คืออย่างเวลาบิงติดขนตาบางทีเราก็ไม่ได้ติดเริ่มจากตั้งแต่โคนเนาะ เราก็จะติดประมาณตรงกลางไป แล้วก็ข้างหน้าเราก็เน้นปัดเอา เพราะว่ามันจะทำให้ตาดูยาวขึ้นแล้วก็ไม่กลมอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติคนตาสั้นอ่ะติดขนตาตั้งแต่ด้านหัวตาเลย มันจะทำให้ตาดูสั้นลง ใครที่ชอบติดแบบเน้นสไตล์หางตาแบบที่บิงติดปกติอ่ะ คืออะไรอย่างเงี้ยจะตอบโจทย์มาก เวลาเราติดขนตาเราจะชอบติดแค่หางตา เพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้ตาดูแบบยาวแล้วก็ดูแผ่ดูเซ็กซี่ อันนี้สวยมาก อันนี้ควรมีรู้เลยว่าติดออกมาปัง เดี๋ยวบิงจะลองติดรุ่นนี้ให้ดูนะคะ ว่าติดออกมาแล้วแบบจะออกมาเป็นยังไง นี่คือติดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าขนตามันสวยมาก คือถ้าทุกคนเห็นคือมันจะเพิ่มความยาวให้ตา คนเดียวกันหรือเปล่าว่าไป นอกจากนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบ อันนี้จะเป็นแนวแบบเซ็กซี่หน่อยเน้นความยาวแล้วก็ไม่ฟุ้งมาก ก็จะเป็นรุ่น cool กับรุ่นโหมด ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ไปที่ item ต่อไปค่ะ คืออันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเราชอบมากๆ คือมันเป็นของที่ซาลอนญี่ปุ่นนะชอบใช้ ก็คือจะเป็นของมิวบอน คือมิวบอนเนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องผมของญี่ปุ่นที่ดังมากๆอยู่แล้ว ตามร้านทำผมก็จะมีทรีทเมนต์ของมิวบอน แต่รุ่นเนี้ยมันจะเป็น emulsion อิลูจูดาอูจูดาสักอย่าง
Elujuda.
คือมันเหมาะสำหรับการที่แบบเราทำสีผมบ่อยๆ หรือว่าเราต้องการอะไรที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะ อันเนี้ยเขาจะมีหลายสูตรหลายสีมากๆ แต่ละสูตรก็จะเหมาะกับผมที่แตกต่างกัน อย่างอันเนี้ยที่เป็นสีชมพูเนี่ยใส่แบบเวลาก่อนเราไดร์ผม แล้วก็จะใส่อันเนี้ยหลังสระผมผมมันหมาดแล้วก็ใส่ไปมันจะช่วยปกป้องผมจากความร้อน แล้วก็ทำให้ผมเราอ่ะไม่ชี้ฟูนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบใช้ oil อ่ะก็ emulsion ก็เหมาะมากๆนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันด้วยความที่มันเป็นน้ำนมมันค่อนข้างซึมง่ายแล้วมันก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะตำอะไรดี เกี่ยวกับ hair เป็นอะไรที่ปัง ผมต่อ อันเนี้ยบิงเคยซื้อมาใช้แล้ว แล้วบิงรู้สึกว่าบิงชอบมาก คือมันเป็นเหมือนของมิวบอนเหมือนกัน เป็น home care hair treatment ก็คือเอาไว้ใส่หลังสระผมแทนครีมนวดผมไปเลย ก็จะใช้ครั้งละหลอดนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นหลอดมาให้แบบนี้บิงเคยใช้แล้วบิงว่ามันดีมาก อันเนี้ยก็คือเป็นอะไรที่ติด top ขายดีเหมือนกันเกี่ยวกับหมวดเส้นผม คนไหนที่ทำสีหรือผมขาดอะไรเงี้ยก็จะเหมาะมากๆ เพราะบางทีคือเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ครีมนวดแล้ว คือใช้ทรีทเมนต์แทนไปเลย คือส่วนตัวเวลาใช้อันเนี้ยจะรู้สึกเหมือนเวลาเราใช้พวกทรีทเมนต์ที่ให้มากับพวกยาทำสีผม ซึ่งอันเนี้ยคือผมนิ่มจริง อันนี้คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งถ้าพูดถึงญี่ปุ่นนะคือของ ดี เอช ซี ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นอันที่บิงอยากลองไงคือบิงก็ชอบใช้ oil ล้างหน้าของญี่ปุ่น คือปกติจะใช้ของทรีอยู่แล้ว แล้วคือราคามันแอบแรง เราก็เลยลองสั่งแบบที่เป็นของ ดี เอช ซี มาว่าจะดีไหม ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัว cleansing oil แล้วเหมือนจะตัวเนี้ยจะติด top ใน best seller เหมือนกันในหมวด cleansing บิงก็เลยลองสั่งมาดูว่า มันจะเป็นยังไง อันเนี้ยมันจะเป็นสูตร squalane แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ ก็คือขวดเขาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่าเออมันดูน่าใช้ดีก็เลยลองกดมาลองใช้นะ ซึ่งใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงนะคะ ขนตาบ้าง อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำใครที่แบบอยากได้ราคาดีหน่อยเราก็มีหลายๆคู่ของยี่ห้อลิพิ อันเนี้ยเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่บิงชอบซื้อเหมือนกันตอนที่เราไปญี่ปุ่นนะ คือเราจะซื้อบ่อยมากๆ คือมันจะเป็นแผงแบบนี้เลย ยี่ห้อเนี้ยบิงชอบความฟุ้งของหางตา คือเขาจะเน้นความฟุ้งแล้วก็ยาว แต่ว่าต้องตัดด้านหลังออกนะ เพราะอย่างอันเนี้ยเห็นบ้าข้างหลังเอามาทำไมก่อน เอาจริงๆ ถ้าเชียร์ระหว่างอันเนี้ยกับดีอัพอะคือบิงชอบดีอัพมากกว่า แต่อันเนี้ยก็เน้นแบบเขาจะมีสีให้เลือกบางทีจะมีเป็นสีน้ำตาล ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมีใช้อยู่เลย คือซื้อมาทีนึงอะคือใช้ได้นานมากๆนะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่ป้ายยา แล้วก็อันนี้มาต่อกันเอาเป็นที่แบบเมคอัพกันบ้าง อันนี้ของโบลิก้า คืออันเนี้ยบิงดูแล้วบิงเห็นแล้วบิงรู้สึกว่ามันน่าใช้แล้วเราเข้าไปในโหมดเครื่องสำอางแล้วเราเจอพอดีเทรนด์แต่งหน้าของญี่ปุ่นคือเน้นความธรรมชาติอยู่แล้ว เน้นความผิวฉ่ำมันจะเป็นแบบ multi glow คือมันจะเป็นเหมือนพวกไฮไลท์ของญี่ปุ่นอะซึ่งของญี่ปุ่นอะบิงรู้สึกว่ามันน่าจะธรรมชาติแล้วก็ต่างจากที่เรามีที่บ้าน มันจะเป็นออกแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ตัวไฮไลท์ก็จะเป็นสีทองทองคือมันจะต่างจากไฮไลท์แบบใส่ฟอร์มากเนี่ยเอาง่ายๆคือใครชอบแนวผิวฉ่ำๆธรรมชาติ แนวแบบ good skin อันนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครไม่ชอบแนวแบบธรรมชาติ ไม่ต้องตามอันนี้ ต่อไปอันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นอันที่ขึ้นติด top bestseller ของผมเลย อันนี้จะเป็น Essential Flat Hair Mask ราคาดี และคือคุณภาพคือพวกมาสก์แบบนี้ของญี่ปุ่นนะ ถ้าเราไปญี่ปุ่นเราจะชอบซื้อพวกมาสก์ที่เป็นกระปุก โดยเฉพาะกระปุกสีแดงๆที่มันดังๆ ก็คืออันนี้ถูกปะแต่ในบิงลองอันใหม่บิงคิดว่ามันน่าจะปังเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นกระปุกแบบนี้มันใช้ได้นาน คืออย่างที่บอกคือหลังๆ คือเราไม่ใช้ครีมนวดอยู่แล้ว เพราะว่าผมเรามันเสียมาก แล้วเราทำสีบ่อย เราก็จะใช้เป็นพวกทรีทเมนต์ไปเลย เพราะว่ามันให้การบำรุงที่เข้มข้นกว่านะคะ ความง่ายของเว็บเนี้ยเวลาเราเข้าไปมันเปลี่ยนภาษาได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันจะมีคนมา review ไว้เราก็จะได้รู้ว่าอันไหนแบบเออได้กี่ดาวแบบเลิศไม่เลิศอะไรยังไง ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่เห็นเลยคือมันช่วยเรื่องแบบผมชี้ฟูหรือว่าผมเสียนะคะ มาต่อที่แบรนด์ต่อไปนะคะ อันนี้ที่เราสั่งมาของ Luna Soul นะคะ มันจะเป็นแบรนด์ที่แบบแพงขึ้นมาของญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาจะดังเป็นพวกเมคอัพสไตล์ญี่ปุ่นเลย คือจริงๆในไทยก็มีเคาน์เตอร์ แต่ว่าอันนี้ที่เราลองสั่งมาใช้จะเป็นตัว Smoothing Gel Wash ซึ่งอันนี้ที่วิงกดมาเพราะว่ามันได้รางวัลเป็น Best Award ในเว็บ Rakuten ซึ่งวิงก็เลยลองสั่งมาว่าเออ มันจะปังจริงหรือเปล่า ใครเป็นสายเครื่องสำอางญี่ปุ่นที่เป็นแนวทรีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบสไตล์นี้กัน ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่แบบ top top อยู่ในเครือคาเนโบเหมือนกันอันนี้อันนี้ที่สั่งมาของซุยซาซุยซาอิอะไรไม่รู้อันเนี้ยไปพูดถึงญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันดังคือพวกโฟมล้างหน้าที่มันเป็น powder ชอบพกไปใช้สไตล์แบบเวลาเราเดินทางแล้วเราก็ไม่ต้องพกโฟมล้างหน้าเป็นหลอดไปเราพกแค่แบบเนี้ยเราก็เทใส่มือใส่น้ำมันก็จะเหมือนเป็นโฟมล้างหน้าเลย ซึ่งอันเนี้ยสูตรสีเขียวมันจะเป็นสูตรมัทฉะ green tea latte เป็นเหมือนแคปซูลเล็กๆอะเป็นของ top ๆในญี่ปุ่นที่ต้องซื้อกลับบ้าน พูดถึง Luna Soul อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาคือถ้าพูดถึงเขาเมคอัพใช่ไหมมินก็สั่งเมคอัพมาเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกนะคะ คือลิปญี่ปุ่นอะส่วนใหญ่มันจะไม่ matte อยู่แล้ว มันจะเน้นความวาว ซึ่งรุ่นนี้ที่เราสั่งมาอะให้ดูpackaging ก่อนหุยสีสวยมาก เป็นสีเบอร์ อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะคะหุยอันนี้สวยมาก เป็นแนวแบบสวยหรูดูแพง อันนี้จะเป็นรุ่น Plum Mellow Lip นะ มันจะเน้นเพิ่มความฟูให้กับปาก ซึ่งจริงๆอะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สี แท่งหนึ่งตกประมาณ พันสองร้อย บาท แต่มันไม่เหนอะหนะเลยนะ คือถ้าใครชอบลิปญี่ปุ่นจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเน้นความวาวที่มันไม่เหนอะหนะปากอะแล้วก็อันนี้เป็นสกินแคร์ที่เราตำมานะคะ คือตอนแรกอะเห็นแล้วรู้สึกว่าเออมันดูน่าใช้ ซึ่งมันดูน่าใช้จริงๆ แต่ว่าซื้อมาแล้วพอเมื่อกี้เปิดออกมาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ กูสั่งอะไรมาวะ คือความยากของญี่ปุ่นอะคือเขาจะไม่ค่อยมีฉลากภาษาอังกฤษ ซึ่งเราก็ต้องไปแกะแล้วเราก็อ๋อ เราก็นึกได้แล้วว่าเราสั่งอะไรมา มันก็คือเป็นเหมือนเซรั่มหรือเป็นเหมือนตัวบำรุงผิว ให้เพื่อนช่วยแปล คือมันเป็นเหมือนช่วยในเรื่องของยกพลังผิวแบบบำรุง ทาได้หมดเลยทั้งใต้ตาปาก แล้วก็บริเวณที่ผิวเราแห้งนะคะ ข้างในมันจะเป็นเซรั่มแบบนี้ ซึ่งบิงรู้สึกว่าเออพอตอนที่บิงเห็นอะบิงชอบมากบิงมันน่าใช้ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีตัวปั๊มมาให้แยก แล้วก็เป็นตัวขวดเซรั่ม อารมณ์แบบใช้หลังล้างหน้าได้เลย พวกเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ในเรื่องของสกินแคร์ของญี่ปุ่น อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นอันที่บิงสั่งมาจะบอกว่ากดมาในเว็บคือราคาดีมาก เป็นแชมพูแล้วก็เป็นทรีทเมนต์ คือถ้าพูดถึงญี่ปุ่นนึกอะไรไม่ออกก็เลยสั่งแต่แบบเกี่ยวกับผมมาเลยของมิวบอน ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ร้านทำผมมาชอบใช้กันเยอะมากๆ แล้วมันหอมมากบิงอยากแนะนำเลยใครหาแชมพูแบบดีๆ เหมาะกับคนผมเสียๆ แล้วก็ผมแพ้ง่ายสามารถใช้ได้คือของมิวบอนมันเลิศมากทุกคนแล้วมันหอมแบบหอมสุด ซึ่งอันเนี้ยเซตเนี้ยสองอันสองชิ้นประมาณ พันหกร้อย เองอะซึ่งมิงถือว่าราคาแบบดีงามมาก เพราะว่าปกติถ้าซื้อตามร้านทำผมมันจะไม่ใช่ราคานี้ เป็นตัวท็อปของมิวบอนที่ช่วยเรื่องแบบเกี่ยวกับหนังศีรษะแล้วก็กลิ่นอะหอมมาก คือเป็นกลิ่นที่บิงใช้เวลาไปทำผมแล้วรู้สึกว่าหอมจนอยากซื้อกลับบ้านมาเก็บไว้ เราใช้แล้วผมนิ่มมากอันเนี้ย เลิศต้องตำต้อง F โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ unbox รอบนี้บอกเลยว่ามันเป็นคร่าวๆแล้วกัน เอาง่ายๆคือใครอยากหาช้อปปิ้งของพวกญี่ปุ่น โดยเฉพาะสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางรวมถึงคอนแทคเลนส์ด้วย ในเว็บเนี้ยเขามีแบบหลายอย่างให้เลือกมากๆนะ เพื่อนๆแค่เข้าไปดูแล้วก็กดดูตรง best seller ก็ได้ถ้าบางทีคิดไม่ออกมาดูคลิปนี้ว่าเราตำอะไรมาบ้างส่วนใหญ่แบรนด์ที่บิงเลือกมาก็จะเป็นแบรนด์ที่ขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมอยู่แล้ว แล้วก็บางอย่างคือเราใช้อยู่แล้วแล้วเราชอบใครอยากตามเนี่ยเดี๋ยวบิงจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นี้นะคะ ของในเว็บเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็รอรับที่บ้านได้เลยคือเขาก็ส่งตรงจากญี่ปุ่นมาถึงบ้านเลยนะคะแต่จะบอกว่าลิปเลิศมากแล้วก็ตัวไฮไลท์ก็คือแบบปังมากแม่อะแล้วก็ขนตาเนี่ยเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้สำหรับ unbox คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์